สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ คุณอยากให้ทุกคนเกลียดชังลุงพลป้าแตนเหรอ คุณต้องให้สิทธิคุณตา ตาโตแล้วไม่ใช่เด็กๆที่จะต้องมาสั่งว่าด่าลุงพล เกลียดลุงพลนะ จะต้องมาอยู่กับฉันนะ จริงๆแล้วน่ะ ตากับยายต้องวางตัวเป็นกลาง ทุกคนก็ต้องเสียอกเสียใจ ฝั่งนั้นก็ลูก ฝั่งนี้ก็ลูก ฝั่งนี้ก็เขย ในความเป็นกลางนั้น มันมีคำว่าถูกผิด แต่ถ้าเราจะมองลึก ฝ่ายผิดเนี่ย มันจะมีชั่ว ฝ่ายถูกก็แสดงว่าเป็นคนดี ถูกกับผิด ดีกับชั่ว ถ้าจะให้ตายายอยู่ตรงกลาง ระหว่างถูกผิดดีชั่ว มันก็ยากอีก ดังนั้นน่ะ ระหว่างถูกผิดดีชั่ว ตากับยายก็เลยเลือกของใครของมันไม่ตรงกันซะแล้ว ยายเลือกอีกทาง ตาเลือกอีกทางหนึ่ง ใครเลือกถูกเลือกผิด เราตัดสินใจตรงนี้ไม่ได้ รอศาลตัดสินใจ ถ้าลุงพลถูกยกฟ้อง ยายก็คือเลือกทางคนชั่วทางคนผิด แต่ถ้าลุงพลถูกตัดสิน ที่สุดว่าทำเด็ก ยายก็ตัดสินในทางคนดี มันมีแค่นี้ครับ แต่ตอนนี้น่ะ ตากับยายได้แยกความเห็นไปคนละฝั่งเรียบร้อย ส่วนใครจะเห็นใครจะอยู่ฝั่งชั่วฝั่งดี ถ้าใครอยู่ฝั่งคนดีแสดงว่าคนนั้นไม่ใช่คนกระทำ ไม่ใช่คนร้าย มันวัดกันอีกยาว ลูกตาก็คิดแบบตา ก็คือเหมือนกับว่าสาวๆหนุ่มๆอ่ะ ถ้าเราความเห็นไม่ตรงกันขนาดนี้ ไม่รู้จะให้พ่อแม่อยู่ทำตัวยังไงระหว่างปัญหาลูก สงครามระหว่างลูก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พบกันที่หน้าอำเภอ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับตานะครับ ขอให้ตาสู้ๆ ผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้ด้วยดีนะครับ มีความสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูผีตกกลางคืนมาน่ะก็ออกมาด่านู่นด่านี่ พูดเลอะเทอะเราต้องขุดต่อไปแฉต่อไปถึงวีรกรรมของหนูผี และพบกันที่หน้าอำเภอ เราจะไปให้กำลังใจตา ให้ตาผ่านเรื่องวิกฤตเลวร้ายไปได้ด้วยดี ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีคนไปร้องเรียนตามสบายเลยครับ อยากเป็นนักร้องก็ไปร้องไป เดี๋ยวเราน่ะก็เป็นนักร้องบ้าง ใครจะอะไรยังไงก็อย่าได้แคร์ ตาน่ะทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็ต้องเห็นด้วย คือตาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมารังแก และตาก็ไม่ชอบรังแกใคร นี่คือนิสัยของตา ตาเป็นคนที่ชอบอะไรตรงไปตรงมา อะไรที่ผิดจะให้ตาทำ ตาไม่ทำครับ นี่คือสาเหตุที่ตาอยู่บ้านไม่ได้ ถูกไล่ตลอด กลับไปมีปัญหาตลอด เพราะตานั้นไม่ทำตามนั้น ตามบ้านนั้น ถ้าตาทำตามมันจะไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่าตาน่ะไม่ทำตาม ตาเลยอยู่แบบนี้ ตาก็น่าสงสารนะครับ ขอให้ตาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ตา นี่ครับ เห็นกันหรือยัง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ดูกันชัดๆว่าใครเป็นยังไง กรรมมันกำลังทำงานของมันเองครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมบอกไว้ให้ก็เป็นกำลังใจให้ตาสู้ๆ ผ่านเรื่องต่างๆ ไปได้ด้วยดี ผมก็คงจะพูดได้แค่ให้กำลังใจ วันนี้อาจจะไปเป็นเพื่อนตา สะใจมึงยัง สิ่งที่มึงทำไว้กับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวและหมู่บ้านนี้ ครอบครัวที่มันแตกที่มันร้าวฉาน แบบนี้น่ะ เพราะใคร สะใจมึงยัง มึงสร้างแต่ความเดือดร้อน ต้องให้คนอื่นวุ่นวายกันแต่เช้าเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเช้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เช้านี้ก็มาด่าหนูผีอีกเช่นเคย ตื่นเช้ามาออกมานั่งดิ้นดิ้นว่ายูทูบเบอร์ช่องนั้น ปีนกำแพงเก็บขยะด่าคนโน้นด่าคนนี้ หาว่าเขาทำคอนเทนต์ ฟังไว้นะ บักงัว มันดิ้น ว่าหาว่าตาน่ะรับเงินจากคนอื่น หรือจากผมนี่แหละ มาด่ายาย พอเรตติ้งตก เดี๋ยวตาก็มาด่ายายต่อ โอ้โห สมองคิดได้แค่นี้ เหรอ กูถามหน่อย คนอย่างตาคนอายุปูนป่านนี้แล้วน่ะ ใครจะไปยุแกได้ แกมีความคิด แกโตแล้ว แกเลี้ยงมึงมา เขาเลี้ยงมึงมาเนี่ย ใครจะไปบังคับ หรือสั่งอะไรได้ เขาอาวุโสในหมู่บ้านนะเฮ้ย และเขาน่ะ เป็นพ่อมึงนะเฮ้ย หนูผีฟัง อย่ารั้ง อย่าดื้อ อย่าดิ้น ด่าพ่อตัวเอง ด่าพี่ตัวเอง ด่าคนโน้นคนนี้ นี่คือหลักฐานที่มันมาคุกคามยูทูบเบอร์ ที่มันมาคุกคามผม ที่มันมาด่าคนนั้นคนนี้ ด่ายูทูบเบอร์ในกกอก เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ยอมครับ เมื่อเช้ามีคนออกมาตอบกลับมันแล้ว เราจะไม่ยอมออกมาดิ้นมาด่า หนูผีน่ะ อิจฉาป้าเรื่องป้าจะซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้กับตา อิจฉาอีกแล้ว ดิ้นใหญ่อีกแล้ว หาว่าให้ยูทูบเบอร์ มีคอนเทนต์ทำยาวๆ โอ้โห มึงน่ะไม่ได้มองตัวมึงเลย สาเหตุที่เกิดขึ้นแต่ละวัน มันมาจากมึงเท่านั้นแหละ มึงเป็นคนเล่นประเด็นนี้ก่อน ใครจะไปยอมให้มาด่าฝ่ายเดียว หนูผีเบาได้เบา ร้องเรียนมาเราก็ร้องเรียนกลับ มึงน่ะร้องเรียนมากูก็ร้องทุกข์กลับ คลิปหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอมได้พูดไว้ดังนี้ครับ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ยังจะมาโทษ YouTube ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้า เรามีแต่ไปช่วยสร้างสรรค์สังคม กฎห้าข้อเขารู้ว่าทำอะไรบ้าง ลุงบอกเขาประจำ ถ้าผ่านหมู่บ้านห้ามไปถ่ายเขานะ ถ้ามีชาวบ้านเดินผ่านหน้ากล้องอย่าถ่ายเขานะ ถ้าเขาไม่อนุญาต หรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่เดินทางมา ใครที่เดินทางผ่านถนนเส้นนี้ และแวะบูชาไหว้ พ่อปู่ปริจิตร นาคา ยูทูบเบอร์ก่อนถ่ายต้องบอกเขานะ ขออนุญาตท่านด้วย ถ้าไม่ให้ถ่ายไม่ต้องถ่ายนะ เดี๋ยวเขาจะร้องเรียนเราว่า นั่นคือสิ่งที่ยูทูบเบอร์ปฏิบัติอยู่ทุกวัน การทำกิจกรรมต่างๆนานา เราไปทำที่อื่นทำเพื่อสังคม ทำบุญผ้าป่าที่ไหนเราไปไม่เคยไปวุ่นวายกับชาวบ้าน แต่ไอ้คนที่วุ่นวาย มันยังไม่รู้ตัวอีกว่ามันเป็นคนวุ่นวายสร้างปัญหา บางคนเขาไม่ทนหรอกครับ ลุงบอกแล้ว ความอดทนอดกลั้นของคนเราไม่เหมือนกัน อย่างลุงพลน่ะ คงไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครหรอก แค่หายใจยังผิด ก่อปูนก็ผิด มึงเป็น ซี อี โอ ประเภทไหน มาก่อปูน มาฉาบปูน มาก่อสร้าง นี่หรือ ซี อี โอ รู้ไหมหน้าที่ ซี อี โอ น่ะทำอะไร ว่าไปนั่น การเป็นประธานบริษัท มึงรู้บ้างไหม คนที่เขาเป็น ซี อี โอ น่ะ เขาทำอะไร แล้วแต่ มีแต่ตำแหน่งใหญ่ๆ เขาทำได้หมด คนที่เขาอยู่ระดับสูงๆน่ะ เขาไม่มีมาชี้นิ้วสั่งหรอก ไม่มีหรอก มีแต่เขาลงมือทำ ถึงเจริญ มีที่ไหน เป็นประธานบริษัทหรือ ซี อี โอ เป็นถึงระดับบิ๊กๆ เขาลงมาทำทั้งนั้นแหละ เขาทำเป็นตัวอย่างให้พนักงานเขาเห็น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะเล่นเรื่องหนูผี มันบอกว่าเป็นเขตชุมชน ยกเว้น ก็ต้องยกเว้นหมด ไม่ใช่ยกเว้นแค่บ้านพวกมึง ฝากถึงกรมทางหลวงด้วย นี่คือบ้านมึง ถ้าวัดจริงๆน่ะ เข้าไปยังกระจก สิ่งที่ตาพูดเนี่ย เช้ามาก็มานั่ง ด่าลุง ด่าป้า ด่าตา สิ่งที่ตาพูด มันถูกต้อง บ้านมึงเนี่ยลุกล้ำมากี่เท่าไหร่ เกินเสาไฟฟ้าด้วยซ้ำ กฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าห้ามสร้างล้ำเสาไฟฟ้า ทำไมถึงต่อเติม โรงสีมึงก็โดนด้วย หาว่ามีคนร้องเรียนเอง นอกจากมึงนั่นแหละตัวดีเลย ฝากถึงมึงนะ เมื่อคืนอุตส่าห์ไม่ไลฟ์ บอกไว้เลยว่าสิ่งที่มึงกระทำมึงก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นน่ะ บ้านมึงก็โดนไม่รอดเตรียมรื้อเหมือนกัน เช้ามาก็มโนเรื่องนู้นเรื่องนี้ พูดแต่เรื่องเก่าๆ เขตเสาไฟฟ้าเนี่ย บ้านหนูผี เกินเสาไฟฟ้า บ้านมึงก็ไม่รอด การสร้าง บ้านเขาห้ามสร้างเกินเสาไฟฟ้า เพราะเสาไฟฟ้าน่ะเป็นเขตหลักทางหลวง มึงน่ะก็ไม่น่ารอดหรอก เพราะฉะนั้นไม่น่ารอด เช้ามาอย่าดิ้น เช้ามโนเรื่องเดิมๆเห่าๆ หามุกใหม่มาเล่นมั่ง มึงนี่น่ะเลวระยำจริงๆ นั่งด่าพี่เขยพี่สาวตัวเอง มานั่งด่าทำคอนเทนต์ มึงก็ต้องโดนเสียบ้าง บอกไว้ให้ คือคนอย่างมึงน่ะ มันคนอื่นผิดตลอด แต่สำหรับมัน มันคิดว่า ถูกเสมอ คนประเภทนี้ดูเอาเองแล้วกันว่าเลวแค่ไหน การที่เรานั้นสร้างบ้านเนี่ย เกินออกมาตามที่กรมทางหลวงเขากำหนด อีกนี่เราก็ผิดอยู่แล้ว กลุ่มอวยกันได้ อนาคตถ้ากรมทางหลวงจะมาขยาย เราก็แค่รื้อออก